สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองหนึ่งหน่อย Channel มื้อนี้นางหน่อยสิพาทุกคนไปเบิ่งว่านางหน่อยเรียนการทหารหั่นมันเป็นแนวใดแต่ว่านางหน่อยได้เรียนประมาณ สามสี่ มื้อแล้วเนาะจากการเรียนการทหารแต่ก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเพราะว่าแบบว่าเฮาฟ้าวไปโรงร่ำโรงเรียนแน่นะและมื้อนี้แบบว่า ตื่นเช้าแน่ก็เลยสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งว่า มื้อหนึ่งที่ว่านางหน่อยไปเรียนการทหารหั่นมันเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่า อาจสิแบบว่ามีการแบบกลิ้งอ้อมอิหยังนี่เนี่ยนะมันก็เมื่อยแหน่เนาะหลายอย่างเพราะว่า แบบว่า แต่ว่าน้องหน่อยเคยเรียนแล้วตอนมเจ็ดแล้วก็มาเรียนอีกตอนอยู่มหาลัยเพราะมันก็สิแบบก็สิถนัดแหน่เพราะว่าเคยเฮ็ดเนาะมันก็การแต่งตัวก็รู้แบบเราต้องใส่แบบหนาๆแหน่นะเพราะว่ามันแดดแล้วก็บ่ได้ย้านดำดอกเพราะว่า มันแดดเท่านั้นแหละเออมันร้อนบ่บ่ได้ย้านดำ
หน่อยดำอยู่แล้ว
<laughs> แล้วก็มีหมวกมีอิหยังมีผ้าปากอิหยังพร้อม เดี๋ยวนางหน่อยสิไปรับหมู่ก่อนแหละสิแบบไปฮอดโรงเรียนแล้วถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ กำลังฮอดขย้อนเฮามาไวได้เดะนี่เฮายังต้องแบบคนอื่นเขาแบบมารวมแถวเบิดละเขาสิรายชื่อละแล่นก็ <laughs> ไปอยากแบบและใครแน่แต่มามีโฮมอยู่หม้องนี้เดี๋ยวเราไปเช็กรายชื่อก่อนแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอุ๊ยนั่นตาพง กำลังได้พัก
เขาเฮานี่หลายอยู่นี่ ถ้าตัวนี้เอาไว้ก่อนซะเขามันหอน
มากินข้าวอยู่โรงเรียนพักกินข้าวอยู่โรงเรียน
มันจะกินของห่อนโดดเมื่อจะได้มันก็ต้องเย็นคือเก่า
เบิ่งเขาเมื่อเบิดล่ะ แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
กินกิน
มากินข้าวนำกัน แกติเชียว
มา
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
เมื่อย
ขอบ่ได้ถามเจ้าถามอีแก้ว
แม่ปินของไม่เห็น
<laughs> หยอกหยอก
เปิดเพลงหน่อยดิ นาทีที่ห้าสิบสอง
มันยังนี่สู
โอ
มวนแห้ง้
ยแอนนาบ่อยู่ สาวสา
อีนี่น่าเมื่อบ่
อันนี้หยังแจ่วแคบหมูหวะ
สงสัยมันเห็นจานน้ำมันมันก็เลยมาเลย
แม่นเกี่ยวเก็บ โมมันอยากอาบน้ำ
หุยสู้อย่าเว้าติ
โอ้
มันสิเมื่ออาบน้ำ
แต่อีผมมันตัดออกมาหัน
<laughs> บางมื้อก็เมื่อกินข้าวเรือนหมู่แต่ว่ามื้อนี้สองสามมื้อนี้กินข้าวอยู่นี่
แย่
แล้วท้องบ่ขอบ่ระวังโทรศัพท์
ขี้ขลาดเมื่อเขาเฮ็ด อันเอียงเกาะเอียงคือหยังกระสุเนาะ
ภาษาตัว
เออภาษากระซุมกว่า
อืม
อืมหมองนั่งพักผ่อนนะ
อืม แล้วเราอั่นสิเรียนอยู่บ่อนนั้น แล้วก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
กลางแดด
เป็นแบบเป็นแพกลางแพกลางหันแม่นแบบเออขายเป็นขายเป็นขายไผขายมัน <laughs> สำหรับการเรียนการทหาร
อิหยังอ่ะ มันกินแล้วบ่
อืม
ไข่
กูว่ามันแบบจะมาหง
เขาบอกไข่
อืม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 
จับบ้านหน่อย
เขากินไฟเอง
แบบแบบ
โอ้ยนอนนี่บ่โกนเทียบ
มันเป็นแบบเฮาเมื่อยแล้วมันก็เลยแสบไปเบิดทุกอย่าง
กินแบบกลางได้กลางฝน
ว่าแต่แบบมีหยังไกลหนาหั่นนะ
กลางอะไรกลางฝน
มีหยังไกลหนาแบบ
กูหูแล้วว่าเป็นหยังมันเป็นโกน
กลุ่มนี่แบบซื้อกินเบิด
จะไหนเนี่ยเข้ามาหรอค่าแค่นี้กับ
ทงอันนั้นมันอยู่กวน
บ่เรืออะ
อืม
มื้อหน้ากูสิแทงมันก่อน
ไปขอเขากินโอ้มัว
เฮ้ยทำไม จมูกคืออยากเงียบๆเนาะ
เอาไม่ขอเพลง สมมติ งามบ่
อืมแต่บ่แก้ว
จำแห้ง
ยังยำๆเนาะ
แซ่บ
อันนี้นี่หิวคือยังแสบมืดนะ
อืม
เฮียไปสะ
อืมก่อนงามบ่ยังนอนเกลือเยอะไป
เขากินข้าวไปแล้วหอบหนึ่งตอนสิบโมง
ไม่จุ
เดี๋ยวเอ็มโมงเครื่องกินไหม
กินข้าวมื้อละสี่หอบมั้งเมื่ออาหารเช้าสี่โมงก็กินข้าวแล้วค่ะ
แมนมันหิวเนาะมันเป็นยัง
มันเมื่อยเลยมันเลยหิว
กินข้าววันละสี่รอบ
แต่ถ้าเคยมีเขา
โมกลัวหมู่บ้านนี่เขากินหลายอีกนะ
กินไรอีหลีหวานค่ะ
เขาเป็นยังเมื่อกูคือหิวอีกวะ
เมื่อก็กินอีกได้หั่น
เฮาเป็นน้ำเฮาเมื่อยเพราะว่าเฮาแลนร้ายเฮาใส่แห้งร้าย
มันหมู่บ้านนี่บริแลนนอนอยู่ในห้องมัดมือเพื่ออย่างว่า
เฮานางตอนเสาร์เลย
หมางปืนอย่างเดียว
ก็ได้เฮ็ดอยู่น่าจะเป็นมื้ออื่นเฮาสิได้แบบหมูบได้คาดอิหยังหั้นนะ ตามแบบ
มื้อเฮาก็บ่ได้กินข้าวหรอกเพราะว่า
เป็นหยัง
เฮากินขี้ดินไปแล้ว
ถ้าเออคืออย่างเดียว หาจะอิ่มอิ่มแท้
บ่ว่าแต่ขี้ดินหญ้าก็ยังกิน
หญ้า อ้ายข้อยว่าจะเป็นทอม
ไม่อะ
มาเจอ
ถ้าจะกิน
บ่เป็นจังไดประมาณอายเจ้า
<laughs> เราต้องเบิ่งเสียว
นั่นมึงสิกินมันน่ะ เอาเป็นเอฟซีไอโซ
โทรไปตัดออกไปตัดออก
บ่ให้เราเบิ่ง
มึงมีไปกินอะไรอะไร
บ่มีบ่
ถ้าจะกิน
แก้วกินบ่
ไม่จะเอาเมื่อ
นี่ยัง เขาบอกใครเหรอ
อีหยังค่ะสมหมูบ่
บ่จัก
อืม
ปล่อยปลาแหลก
สมปลาคนแรก
อืมคักอะค่ะ นึกว่าปลาจอม
ปลาจอมันลงตอนใหญ่กว่านี้โอ้ตอนหน่อยกว่านี้
มันสุกแล้วเว้ย
สุกแล้ว
อืม บ่แม่นจะบ่
เอาของมึงออกมา
ก็จะตรงหนึ่งบอก
กูก็ยังโมโห
มึงเอามาคือเมียงเนี่ย ใช่ปะ
ก็ตำเมียงค่ะนะเบิ่งเบิ่งใส่มันคือ
แล้วก็สื่อ
เอา
อืมสุกแล้ว
สุกบ่
อืม
กูจะมึงกิน
โอ้คอยกินบ่
หัวปลาแดก
อืมอืม
เอากระจับตอนหัวให้มันกินเนาะ
ยังแค่วะ
บอเพิ่น
กล้า อืม คือเมียงไง
ก็ยำใส่ยังไงเนาะ
อืมตำปลาแหลกแล้วคักนะฮะ
ให้กับปุ่นเฮีย
เอามาตำอันเจ้าปลาแหลกนะก็คือแบบ
กินบ่มื้ออื่นจะเอามาให้กิน
เอามา
จะมันไปซื้อบงม่วงแล้วเว้ยนะมันมันจังแซ่บ
เจ้าเจ้าผู้ว่าฟรีมาขาย
นั่นเห็น อี อีนั่นเห็ดเจียมอ่ะ
ให้แอนที่เกลือมา
บ่ มื้ออื่นสิเอาแจ่วไว้กิน กับหมกม่วง
โอ้ยภายแน่นึกว่าเอาแต่เจียวไม่กินเนาะ
อืม
เอาหลังมือค่ะ
เอ้าเหมือนแท้
มันหย่อนแซง
บ่เป็นน้ำแซงเออบ่ที่จริงคนก็เห็นนะ
อื ม
อืม
ตัดออกเถอะ มาตัดนะเขาจะมารายงานสด
ไปงานสด
แฟชั่นโชว์
รายการนี่แบบว่ารายงานสดอะนะรวนอีก
เดี๋ยวเขากินอีก
เอามันมีเท่านี้บ่เว้ย
อืม
คือมันรู้สึกว่ามันน้อยลง
เอ้ยอ่ะ
ไหนมีหกคน
ห้าสี่หก
ขาดเย็นเหรอ
มีนาเจ
ก็มีอ่ะ
เอามีหน้ากับเมื่อวะค่ะ
กาได้นาง
มียามเมื่อ
อืม
เพิ่นมันไปซื้ออาเซเว่นบ่
บอนเมื่อเมื่อลำเรียน
มา มาเลย
เพิ่นไปกินหยังมาเนี่ย
อ๋อมึงกินยังไงเรียน
อืม
กินกี่ดินทางคนทางเนื้อไปแล้วมัน
อืม
มันไงอ่ะ
น่าจะเป็นแวกินหยาแหละ
อืม
อ่ะเป็นหยัง
วาย
ไอโบเนี่ย
อืมไอโบ
ไอโบกินหยา
จะซื้อหยัง
ฮะ
เจ้าเด้ไอ้หยัง
บ่มีหยัง
ไอ้เต้า
อีดางเหรอวะ
โอ้ยยา ตาคือเหตุกันเลยวะ
ไอ้เต้าน่ารัก
เพิ่นมาเป็นคอเป็นอีดางว่ะ
อุ้ยแล้วใส่หอยให้อีก
เจ็บซ้ำ
บ่อยากเป็นฮีโร่
อืม นี่
อีด่างเจ็บซ้ำ
แซ่บบ่
นะ
ลาดจ้าง ถึงแต่ว่าซื้อมัน
เอ้า มาจือคือหมู
แม่หมูเคยอยู่บน
อืมแฟนอายจ้ะ
อืมมันบ่มีอาย
โอ้โอ้โอ้พี่คนพี่คนบุรีบุรีเรื่องหืม
มีแต่โฮมา
พ่อจะมีแฟนนะวะ
พอจะมีแฟนแล้วบ่
พ่อจะมีแฟนนะวะ
ยังบ่มี
อืม
มีแต่เมีย นี่ว่าเฮากินตอนสิบโมงแล้วเฮาเลยบ่อยากว่ะ
อืม
แล้วเขาก็นั่งรู้สึกเขาเบื่อเมื่อย
แต่มื้อนะเขาก็กินเลย
เมื่อวาน
กินแต่เฮาไปนั่งตากแดดมื้อนี้เฮาอยู่แต่ห้องมื้อนี้ฮะ
อู้แก้ว กินเป็นแสบเนี่ยแสบว่าแก้ว
อุ้ยอุ้ยเล็กบ่รู้ค่ะ
โอ้ฟังได้สิ
เล็กรู้เหรอเล็กรุดเนี่ย
เสียงเล็กบ่เสียงเล็กบ่
มันจะมาดึงเอากันในไร
เอาสู้มาเบิ่งหันน้ำ ในถุงนี่น่ะ อีหยังเนี่ย
หัวพักหัวพัก
หัวพักอ่ะ
นั่นเห็นบ่น่ะ
แม่
อ่ะนั่นเห็นเองมันเนี่ย
ไม่เห็นเองบ่
แม่
คือจิเข้ม
พักกับพักอยู่เพื่อนนะคะ
หนับหลายหลาย
ปลอด
ออร์
คือแกง
สารพิษบ่ปลอด
แกนิกเหรอ
ฮะ
แต่คู่เบอร์ใจสวยมาก
สาร ปลอดสารพิษ
บอกทำ แม่บอกว่าเอาบ่รวยอิหยังหะนะบอกขี้ขานเอาเมื่อ
คุยเป็นกระสับ อืม มาเด้เอิญมาเบิ่ง แบบแล้ว
เจ้าบังอาจบอกให้แม่ก่อนว่าเฮ็ดกินว่าแซ่บวะ
อืมเขาฟังเห็นเจ้า แม่จะสมาเฮ็ด
ไม่เห็น ข่อย
แสบได้แม่แซ่
โอ้ยเส บ
บ
เออถ้าเบิ่งคลิปเดี๋ยวอยู่
โอ้ยแสบได้ค่ะแม่แสบ
เซฟแม่เซฟ
แล้วมา แต่ละคลิปดิสไลค์ตลอด
เป็นไหมแม่มึงเป็นบ่
หยอกหยอก
อืมแสบนะ
หิว
อืม
เออเนาะ
อันนี้
กินข้าวแล้วก็นอน
อิ่มแห้งแล้วตอนนี้ ถ่ายเอานันตพรในสิ
เอาอีทีบเดสูอีทีบเด โอ้ยอีทีบ
ซูมมาเมื่อกัน
ไหวเด้อ กินข้าวแล้วก็นอนแบบสบาย
นันตพร
มาเบิ่งว่าไผมีบุญ
นันตพรมีบุญหลายบ่ นันตพรมีบุญหลายบ่
ความบุญละลายแล้วจนงำไว้บุญแล้ว พยานมุ้ย
สัวสัวสัวนิสัยอะนะ
อ้าว ไอ้เครื่องบุญ
ที่เห็นเหนียงจ้ะ
มันบ่มีแล้วเขาบ่มีหยัง
ค่อยกับบุมีเหนียง นันตพร
เอ้า นั่นแต่พ่ออุ้ยแล้วปิ่นแล้วเบิ่งหนังบ่ฮะ โอ้ยพวกนี้แบบ
โมแม่นเขาบ่ได้เบิ่งหนังเขาเบิ่งคลิปนางหน่อย
ไอพี่ตายแล้วมึง
อุ้ย ดีใจ
นี่ค่อยเบิ่งนี่
ป้ามีแต่กินเหนียผมมึงเก็บไปทิมเลยเด้อพวกมึง
ค่อยเบิ่งอันนี้ ก็มีแต่เฮาแหละกิน
เพลงม่วนเนาะ
แม่นเพลงนี้ม่วนม่วน
โอ้มวนมวนแต่ว่า
นางเอกงาม ส่วนเพลงอื่นบ่จัก
งาม เนาะ
บ่แม่นบ่มีกูนี่มันงามหรอมันบ่
ก็เลยบ่ฮู้
เฮาก็ทายง่ายเกินเฮาก็หากินง่ายเกิน นอนเบาอีกแล้ว
กระยาวนะ
ผมเป็นยัง
จะได้บายโบงห้าสิเฮียนก็ประมาณนี้ ทุกมื้อก็สิประมาณนี้แหละก็บ่มีหยังหลายเฮียนการทหาร
ตอนเขาสิเขาแถวสิให้เบิ่งน้อยหนึงแต่ว่า
อืมมีแต่แบบว่าเจ้าน้อยบ่ายโมงเขาก็เริ่มเฮียน
เพราะว่านั่นหน่อย
ประมาณสี่โมงครึ่งเขาก็เลิกแล้วแหละ
บ่แม่นดอกเจ้าสิเมื่อตั้งแต่สองโมงหัวเจ้าสิลักมื้อ
บ่บ่บ่ข่อยเลิก เขาเลิกสี่โมงครึ่งข่อยเมื่อห้าโมงบู
โอ้เห็นอยู่ดอกไปชิว
บ่แม่น
อยู่เก็บกระตุกมือ
เออนั่นแหละ อาชีพเสริมนะคะอาชีพเสริมนะคะ
ได้หลายคันอยู่เนาะ
อยู่เก็บกระตุก
ก็ประมาณนี้ เฮียนการทหารของนางน้อยก็บ่มีหยังหลาย
โอ้ยยังหลายหลาย
บ่มีหยังหลาย <laughs> มีแต่กินหลายขึ้น แล้วก็ต้องใช้แบบกว่าสิเฮียนนี่
ว่าน้ำหนักขึ้นแท้จัง
เออเฮาคิดว่าเฮาสิจ่อยสุดท้ายก็ต้องตุ้ยคือเก่า
เพราะว่าอิหยังไก่เราก็กิน
เออ
กินกินกิน
ก็ประมาณส่ำนี้เนาะ คลิปที่ว่านางน้อยพามาเบิ่งการเรียนทหารของนางน้อย
มากินกับเป๊ปซี่นี่ และของทุกคนและของหมู่นางเนาะ
และของทุกคน บ๊ายบายแหน่ บ๊ายบาย